สวัสดีค่ะ พี่กุ้งนางสมใจวงเมฆค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะทุกวันนี้ทำไมผู้คนถึงหลั่งไหลเข้ามาทำอินดีมเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เพราะว่าบริษัทอินดีมให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ายังไงล่ะคะ มาดูกันค่ะ ข้อแรกค่ะ โบนัสกำไรจากการขายปลีกค่ะ ได้รับ 30-40% เลยทีเดียว ข้อ 2 โบนัสขยายทีม ไม่มีขีดจำกัดรายได้ค่ะ ข้อ 3 โบนัสบริหารทีม max 60,000 บาทต่อวัน ข้อ 4 โบนัส matching ไม่มีขีดจำกัดรายได้ด้วยเช่นกันค่ะ ข้อ 5 โบนัสซื้อซ้ำ max 200 ล้านบาทต่อเดือน ข้อ 6 โบนัสตำแหน่งเกียรติยศ ข้อนี้นะคะ เปรียบเสมือนมีเงินบำนาญรับทุกเดือนเลยค่ะ ข้อ 7 โบนัสโปรโมชั่นค่ะ เที่ยวทั้งในและต่างประเทศ แจกรถ คะแนนแลกของ สัมมนา ส่วนแบ่งยอดขายทั่วโลกค่ะ เห็นไหมคะทุกคน รับกันจุกๆไปเลย ฟังพี่กุ้งแล้ว สนใจอยากร่วมธุรกิจ สร้างเงินไหลไม่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิต มาสร้างมรดกให้กับลูกหลาน ทักคนที่แชร์คลิปนี้ออกไป มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ